เผยแผ่บอกบุญช่วยเหลือ คนยากไร้ด้วย หนึ่งช่วยเหลือตนเอง สองช่วยเหลือเพื่อนและญาติมิตร สามช่วยเหลือสังคมในเวลาเดียวกัน นะ วันนี้ ใครมีผู้เฒ่า ผู้แก่ แม่ชรา ไว้ครอบครองนะ คนแก่คนเฒ่าคนชราคนพิการคนป่วยติดเตียง คน พิการทุกสภาพของร่างกาย และ เป็นโรคทุกโรคทุกสภาพของร่างกายไม่ต้องตรวจโรค ไม่ต้องตรวจสุขภาพ นำท่านเข้ามาสมัครในโครงการสัจจะสงเคราะห์ ชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์เราก็จะสมัครสองแบบนะคะแบบที่หนึ่งคือผู้นำใครอยากดีอยากมีอยากได้อยากรวย คือสมัครผู้นำ คนที่สมัคร เข้าโครงการสัจจะสงเคราะห์ สำหรับผู้ที่ คนเฒ่าคนแก่ที่สมัครผู้นำไม่ได้แล้ว สมัครผู้นำตั้งแต่เจ็ดปีถึงเจ็ดสิบห้าปี นะคะ แต่ถ้าเจ็ดสิบหกปีแล้วอะเจ็ดสิบหกปี ขึ้นไปร้อยกว่าปี สมัครผู้นำไม่ได้ ให้มาเข้าโครงการสัจจะสงเคราะห์ อายุร้อยปีขึ้นไปเนี่ยไม่มีที่ไหนรับใช่ไหมคะแต่ชมรมรับ รับท่านเข้ามาอยู่ครบหกเดือนถ้าท่านเสียชีวิตไปทายาทได้รับ หกหมื่นเก้าพัน ได้รับเงิน หกหมื่นเก้าพัน นะ ใครมี ลูก พิการ อ่าที่ไป ซื้อประกันเขาไม่รับแล้วอะค่ะ ไม่มีหน่วยกิจหน่วยงานไหนรับแล้วนะ ก็ให้เอาเข้าชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ เข้าในโครงการสัจจะสงเคราะห์หรือสมัครผู้นำได้ อืมแล้วแม่เป็นคนทำงาน คนป่วยติดเตียง ให้อาหารทางสาย ใส่ออกซิเจน ถอดเมื่อไหร่ ตายเมื่อนั้น ที่นี่รับ เหมือนชาวปนกิจไหม